ก่อนอื่นเลยนี่โลกโซเชียลเขาแซวกันว่าเพราะว่าทั้งสองท่านกลัวคุณธนาธรร้องเพลงหรือเปล่าฮะก็เลยดีกัน <laughs> ไม่เกี่ยวนะ
จริงๆสิ่งที่น่ากลัวกว่าคุณธนาธรร้องเพลงคืออาจารย์ปิยบุตรเต้นนะคะ
<laughs> จริงเหรอฮะอยากเห็นเลย <laughs>
ลอง ลองไป search คลิปดูใน Twitter น่าจะยังพอหลงเหลืออยู่นะ
อ๋อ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 อันนั้นเคยเห็นบ้างเคยเห็นบ้างนะฮะอ้าวแต่ว่าไหนๆวันนี้คุณช่อมาทั้งทีเนี่ยคงจะได้เรียนถามถึงหลายประเด็นนะครับประเด็นของทั้งคู่ก็ดีประเด็นของก้าวไกลของก้าวหน้ารวมไปถึงภาพรวมของการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับขออนุญาตเริ่มต้นจากประเด็นเดือดเมื่อวานนี้ก่อนแล้วกันที่อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าก่อนที่จะมากอดคอกันหัวเราะกันเนี่ยเสียน้ำตากันไปหลายหยดเกิดอะไรขึ้นเอาเมื่อวานก่อนที่เคลียร์กันเนี่ยเขาเคลียร์กันยังไงฮะทำไมสุดท้ายดีกันแล้ว
จริงจริงๆก็นักข่าวแซวเยอะนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันจบเร็วขนาดนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจบเลยนะคะก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันจริงๆต้องเรียกว่าเข้าใจไม่ตรงกันมากกว่านะคะว่า
ครับ อืม อ๋อ
คือพอยุบพรรคเนี่ยก็ต้องบอกว่าก้าวหน้ากับก้าวไกลเนี่ยก็ทำงานกันคนละอย่างก้าวหน้าก็จะมีงานขางานทางท้องถิ่นเนี่ยคือคุณธนาธรรับผิดชอบเป็นหลักงานด้านการรณรงค์ทางความคิดเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นเป็นเรื่องของการรณรงค์ด้านประชาธิปไตยที่เป็นเป็นงานระยะยาวเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรก็เป็นคนรับไปนะคะต่างคนก็ต่างรับผิดชอบเพราะฉะนั้นก็ทำของเราไปก้าวไกลเขาก็ทำงานสภาสสเขาก็ทำงานไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
บางทีอัปเดตข่าวข่าวข่าวต่างๆเนี่ยก็อัปเดตผ่านทางหน้าสื่อเหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าได้เจอสสก็อาจจะได้ได้พูดคุยกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกับตอนอนาคตใหม่จริงๆที่เรานั่งคุยกันทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเอ่อเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่พอติดตามแล้วเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดไปว่าเอ๊ะทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้นะคะแล้วก็เอ่อมันก็มีอารมณ์ความรู้สึกเนาะตามภาษาตามภาษาเรียกอะไรดี
อืม
มนุษย์ปุถุชนนะวัยรุ่นใจร้อนมีคนแซวว่าเป็นพรรควัยรุ่นใจร้อนนะคะจริงๆก็อาจารย์ปอก็เริ่มวัยทองแล้วนะคะไม่ค่อยวัยรุ่นแล้วนะคะ
อืม <laughs> อา <laughs> ไม่แต่แต่ว่า
แซวแซวค่ะใครไม่อยู่เราก็ต้องแซวนะคะก็
ครับ <laughs>
ก็แค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเคลียร์มันไม่ได้คือมันไม่ได้ผลประโยชน์ขัดแย้งแย่งเก้าอี้แย่งผลประโยชน์หรือว่าอะไรกันแบบที่พรรคอื่นหรือว่าคนอื่นเขาเขาเขามองว่าแบบเวลาพรรคการเมืองเกิดความขัดแย้งกันภายในเรื่องผลประโยชน์ของเรามันเป็นแค่เรื่องของพูดตรงๆก็คือ
ครับ อืม อืม
เรื่องของการที่เราสื่อสารกันน้อยเกินไป
อ๋อคือคือ
สื่อสารกันน้อยเกินไป
หลายหลายคนก็เลยถามแบบนี้คุณช่อว่าเฮ้ยก่อนที่จะเกิดการโพสต์ Facebook กันไปมาเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่โทรหากันหรือนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนึกนึกออกไหมครับเพราะว่าก็มาด้วยกันตั้งแต่ต้นน่ะ
ค่ะเวลาน้อยคืองานมันยุ่งมากนะคะต่าง
อืม
ยุ่งโดยเฉพาะทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยทั้งงานสภาแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มลงพื้นที่หาเสียงกันด้วยเนี่ยมันยุ่งมากจริงๆนะคะจะบอกว่า
ครับ
เอ๊ะเอะอะให้โทรหากันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมันห่างกันจนเกิดความเข้าใจผิดเราก็เรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยจากนี้ไปเนี่ยยิ่งใกล้สู่การเลือกตั้งยังไง ชาวคณะก้าวหน้าก็ต้องช่วยพรรคก้าวไกลอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือคือมันง่ายมากก็คือคุยกันมากขึ้นนะคะอย่างเมื่อวานที่จบได้เนี่ยก็ง่ายมากเลยก็คือพอมันเกิดความเข้าใจผิดกันแล้วทุกคนก็ก็บอกทั้งสองฝ่ายบอกว่าคุณไปคุยกันเถอะให้รู้เรื่องก็คุยกันสองคน
ครับ อืม อือๆ ครับ
ช่อก็คงไม่อาจทราบได้ว่าเขาไปคุยอะไรกันสองคนนะคะแต่ว่าพอเคลียร์กันเข้าใจเสร็จปุ๊บก็
อ๋อ
happy ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จูนกันแล้วพบว่าจริงๆต่างฝ่ายต่างเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไปนะคะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดแนวทางการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังตรงกันอยู่เหมือนสมัยอนาคตใหม่นะคะเพียงแต่ว่าพอขาดการสื่อสารมันก็เกิดความเข้าใจผิดพลาดกันได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมจบเร็วเพราะว่าสุดท้ายมันก็พบว่าเมื่อคุยกันแล้วพบว่าจริงๆเราไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันจริงๆก็คือคิดเหมือนกันเพียงแต่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันผิดไปเท่านั้นเอง
ครับ อืม อืมๆ ครับ ๆ อันนี้ขออนุญาตนะครับ ไม่ได้อยากจะรื้อฟื้นอะไรนะครับ แต่ว่ามีหลายท่านก็อยากทราบว่า เอ๊ะ แล้วอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จะทำให้คุณทิมเนี่ย คือฟิวส์ขาดอะพูดง่าย ๆ ถึงขั้นโพสต์ Facebook แล้วแท็กไปหาอาจารย์ปิยบุตร คือในใจของคุณพิธาเนี่ย อะไรเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรืออาจารย์ปิยบุตรทำไมขยันวิจารณ์จังเลยพรรคก้าวไกล อะไรอย่างเงี้ย มัน มันมีไหมครับว่าฟางเส้นสุดท้ายคืออะไร?
จริงๆพรรคก้าวไกลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆเราทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนนักวิชาการประชาชนทั่วไปนะคะไม่ใช่ว่าพรรคไม่ได้รับรู้รับฟังจริงๆคุณโรมในฐานะโฆษกพรรคเนี่ยก็พูดอยู่เสมอนะคะเอ่ออดีตสมาชิกใครออกจากพรรคไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคก็ก็รับฟังตลอดนะคะเอ่อส่วนอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยย่อมเป็นธรรมดาอาจารย์ปิยบุตรเป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งพรรคมาด้วยกันแล้วก็เฝ้ามองก้าวไกลด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แปลกช่อคิดว่าจริงๆเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
องค์กรใดขาดการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรนั้นก็รอวันล่มสลายแน่นอนนะคะวิจารณ์เพื่อที่จะเรียกติเพื่อก่อวิจารณ์เพื่อให้ดีขึ้นแต่ว่าถามว่าเราเข้าใจคุณพิธาไหมทำไมคุณทิมถึงรู้สึกน้อยอกน้อยใจช่อคิดว่าช่อเข้าใจดีเลย
อืม อือ ๆ อือ ๆ
จริงๆถ้าไปอ่านเนี่ยภายใต้ระหว่างคำมันก็จะเห็นได้ว่าคือมันเรียกว่าอะไรดีคนมันรักกันมากมันก็เลยเจ็บมากเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมปิยบุตรไม่เข้าใจใช่ไหมคะทำไมทำไมถึงไม่เข้าใจว่าแบบผมก็ทำแบบนี้มันก็เต็มที่แล้วทำไมถึงเป็นลักษณะนั้นชอบคิดว่าบางทีมันก็คงเป็นความรู้สึกว่าเออทำไมอาจารย์ป๊อกซึ่งน่าจะเข้าใจเรากลับไม่เข้าใจเราอะไรแบบนี้นะคะก็เลยคิดว่าอาจจะมีอารมณ์กันบ้างนะคะยิ่งยิ่งเข้าใกล้การเลือกตั้งนะชอบคิดว่ามันคงเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพวกเราก็เป็นคนเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาพอเข้าสู่การเลือกตั้งใกล้เข้ามาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ อาๆ อืม ครับ อือ ๆๆ ครับ
ช่อก็ยังจำความรู้สึกตอนเลือกตั้งหกสองได้นะคือทุกอย่างมันจะมันจะถาโถมงานก็หนักนะคะแล้วก็อย่างก้าวไกลเขาคงหนักยิ่งกว่าเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้มีงานในสภา
อืม
คือก้าวไกลเนี่ยงานในสภาก็ยังต้องทำงานนอกสภางานหาเสียงไปช่วยผู้สมัครทั้งทั้งประเทศหาเสียงก็ยังต้องทำด้วยมันก็คงหนักหนากว่าสมัยอนาคตใหม่ซะอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกดดันย่อมสูงแต่ช่อเชื่อว่าการที่คุณพิธาสามารถคลี่คลายสถานการณ์มา
ครับ อืม
จนถึงวันนี้ได้โดยใช้เวลาเนี่ยช่อนับดูก็แค่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะโดยประมาณนั้นหนึ่งวันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ครับ
เป็นการจัดการที่น่าน่านับถือนะคะน่านับถือว่าเอ่อเมื่อมีอารมณ์ความรู้สึกกันไปแล้วรีบแก้ไขแล้วก็คลี่คลายมันออกมาแล้วก็ยอมรับแล้วก็ขอโทษกับประชาชนชอบคิดว่าเรื่องนี้สง่ามากก็คือเออเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมีวุฒิภาวะถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจริงๆทุกคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปเคลียร์กันหลังบ้านนะคะแต่ว่า
อืม ครับ
จริงๆเคลียร์หน้าบ้านก็ดีนะคะ ชอบคิดว่าเคลียร์หน้าบ้านก็ดีค่ะเพราะว่าประชาชนได้รับฟังด้วยว่าเอ๊ะตกลงเอออาจารย์ป๊อกเข้าใจแบบนี้เข้าใจแบบ
อาๆ เห็น ๆกันไปเลย อืม
เห็นกันไปเลยไม่ต้องมีอะไรปิดบังนะคะชอบคิดว่าแบบนี้ดีแล้วก็พอเสร็จปุ๊บอ่ะไปทำความเข้าใจกันเรียบร้อยออกมาแล้วก็ขอโทษประชาชนชอบคิดว่าประชาชนก็พอใจนะคะว่าเออมันก็
เออ อืม ครับ
มันก็เคลียร์เคลียร์ชัดๆไม่ต้องปิดบังอะไรกัน
อืม ๆ อะ ฝั่งคนที่เชียร์เนี่ยอาจจะสบายใจแล้วว่า เฮ้ย โอเค เขาดีกันรวดเร็ว แต่ขออนุญาตถามจากมุมที่เขาอาจจะเป็นกองแช่งหน่อยแล้วกัน เขา บางคนเขาบอกอย่างงี้ครับ เขาบอกว่า โอ้โฮ นี่คุณพิธาเนี่ยเจอแรงกดดันแค่นี้ยังออกมาโพสต์ตัดพ้อขนาดนี้ แล้วถ้าต้องมาบริหารประเทศเนี่ยจะไหวเหรอ อย่างงี้อะครับ
อืมจริงๆอย่างที่บอกนะชอบคิดว่าสิ่งที่พิสูจน์วุฒิภาวะของคนเนี่ยมันพิสูจน์กันในยามวิกฤต
ครับ
ในยามวิกฤตสำหรับช่อนะถ้าช่อมองพรรคก้าวไกลช่อคิดว่าสองวันที่ผ่านมาวิกฤตเหมือนกัน ในการที่เอ่อมีมีวิวาทะที่ค่อนข้างรุนแรงในโซเชียลมีเดียขนาดนี้แล้วก็กลายเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจขนาดนี้การที่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพิธาเนี่ยไปเคลียร์ใจกับอาจารย์ปิยบุตรแล้วก็โพสต์ออกมาจบเรื่องได้อย่างรวดเร็วเนี่ยรวดเร็วจนเกินไปจนกองแช่งไม่สนุกเนี่ยช่อคิดว่าก็เป็นการพิสูจน์วุฒิภาวะที่เพียงพอและคิดว่าคือคุณบริหารประเทศเนี่ย
อืมๆ ครับ
คุณคิดว่าในในสี่ปีที่คุณบริหารมันจะไม่เกิดวิกฤตการณ์อะไรขึ้นมาเลยเหรอคะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะช่อคิดว่าวิกฤตปัญหาความผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอแม้แต่การตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ
อืม อืม
จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าเป็นคนเป็นคนทำงานออฟฟิศแบบเราทั่วๆไปก็เป็นคนย่อมมีวันที่ตัดสินใจผิดพลาดแต่การพิสูจน์วุฒิภาวะและความเป็นผู้นำที่แท้จริง
ครับ
เห็นกันตอนที่เขาผิดพลาดนี่แหละค่ะว่า
อืม
เมื่อผิดพลาดแล้วเนี่ยล้มแล้วเขาลุกขึ้นมาได้เร็วแค่ไหนเมื่อผิดพลาดเขากลับมันมาได้เร็วและตระหนักในความผิดพลาดของตัวเองแล้วกล้าที่จะขอโทษกับประชาชนอย่างสง่างามหรือเปล่า ช่อคิดว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ
คุณพิธาก็ได้พิสูจน์ว่ากลับมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สง่างามแล้วช่อคิดว่า
อืม
เข้มแข็งขึ้นด้วยซ้ำไปนะเเราก็คาดหวังนะตอนนี้ว่า พรรคแล้วก็ ทางเราเองคณะก้าวหน้าเนี่ยยังไงพร้อมช่วยพรรคก้าวไกลในการอยู่แล้วคิดว่าการเคลียร์ใจสมานฉันท์กันระหว่างอาจารย์ป๊อกกับคุณทิมเนี่ยก็จะยิ่งทำให้การร่วมแรงร่วมใจของก้าวหน้ากับก้าวไกลในการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างราบรื่นไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้น
ครับ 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 อีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้เราได้ยินจากคุณพิธา แล้วก็ได้ยินจากคุณธนาธร อย่างคุณพิธาเนี่ยวันนี้พูดคำนี้ค่อนข้างหลายครั้งเหมือนกันในการให้สัมภาษณ์ก็คือ ยอมถอยกันคนละก้าวเพื่อไปสู่ก้าวที่ดีกว่าก้าวที่ใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะคือในฝั่งของทั้งกองเชียร์แล้วก็กองแช่งเนี่ยนะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะถอยมาเนี่ยมันก็ดีนะแต่บางมุมเขาบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาที่จะรอเวลาสะสมไปอีกหรือเปล่าคุณช่อคิดยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
ไม่ไม่หรอกค่ะ คือจริงๆคำว่ายอมถอยคนละก้าวของของคุณทิมเนี่ยช่อคิดว่าในเข้าใจว่านะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆคุณทิมจะจะคิดอะไรอยู่นะช่อคิดว่ามันคือการถอยในเรื่องของอีโก้
ครับ
คือเวลาคนสองคนเห็นไม่ตรงกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเราจะคิดว่าเราถูกอีกฝ่ายผิดใช่ไหมมันถึงเกิดการทะเลาะกันใช่ไหมคะไม่งั้นก็คงจะไม่เถียงกันแล้วหรือหรือว่าไม่งั้นก็คงเห็นตรงกันไปแล้ว
ครับ
ทีนี้เนี่ยถอยคนละก้าวช่อคิดว่าต่างฝ่ายต่างเอาอีโก้ของตัวเองลง แล้วก็ ตระหนักและยอมรับว่าถึงแม้ว่าอีกคนจะคิดไม่ตรงกับเราเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นวิธีการคิดที่แตกต่างแต่นำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ยุทธวิธีอาจจะต่างแต่ยุทธศาสตร์เป้าหมายยังคงเป็นสิ่งเดียวกันช่อคิดว่าอันนี้คือความหมายของถอยคนละก้าวของของคุณทิมนะคะถามว่านำไปสู่ระเบิดเวลาไหมคือช่อคิดว่าถ้าตราบใดที่แม้ว่าจะมีการเห็นต่างกันที่ค่อนข้างรุนแรงขนาดนี้เนี่ยแต่จบได้ภายในเวลาหนึ่งวันไม่มีหรอกค่ะระเบิดเวลาระเบิดเวลาจะเกิดเมื่อคุณหมกเม็ดทุกอย่าง
อืม ครับ
คุณหมกเม็ดทุกอย่างแล้วคุณก็มาระเบิดทีเดียวหรือคุณไปลับๆล่อๆกันอยู่เบื้องหลังแล้วก็สุดท้ายก็ระเบิดออกมานะคะช่อคิดว่าอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะเรียกว่าระเบิดเวลาแต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรไม่พอใจก็แสดงออกมาตรงๆสุดท้ายเคลียร์กันตรงๆแล้วก็จบมันอย่างรวดเร็วเพื่อก้าวไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
อันนี้แหละคือการปลดปลดสลักทุกความข้องใจระหว่างกันนะคะอย่างที่ชอบบอกไปมันจบเร็วเพราะว่ามันแค่เข้าใจไม่ตรงกัน
ครับ อืมอือๆๆ
พอคุยกันปุ๊บเนี่ยพอแก้ปัญหาเรื่องการสื่อสารปุ๊บเนี่ยจากที่เออแทนที่จะโทรหากันสักหน่อยนะว่าเออทำไมคุณคิดแบบนี้เออผมคิดแบบนี้นะจะได้จบเมื่อมันสะสมสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยมันอันนี้จริงๆมันก็เรียกว่าเหมือนก็ระเบิดออกมาใช่ไหมคะแต่เมื่อระเบิดออกมาคุยกันเนี่ยมันก็จบแล้วช่อคิดว่าจากนี้ไปก็คงเป็นบทเรียนของทั้งสองฝ่ายว่า
ครับครับ อืม
ก็คุยกันให้มากขึ้นปรับจูนกันอยู่เสมอว่าต่างฝ่ายต่างคิดยังไงแน่นอนการเดินทางทางการเมืองของพรรคก้าวไกลเป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้วพวกเราก็ในฐานะผู้สังเกตการณ์นะคะเพียงแต่ว่าเวลาเราสังเกตการณ์มันก็สังเกตด้วยความเป็นห่วงเนาะในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมพรรคกันมาเมื่อมีความเป็นห่วงมากมันก็วิตกกังวลมากเมื่อเข้าใจไม่ตรงกันมันก็อาจจะเกิดเกิดรอยร้าวแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าจากนี้ไปเมื่อปรับจูนคอยอัปเดตกันพูดคุยกันสม่ำเสมอแล้วเนี่ยช่อคิดว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันส่งเสริมกันและกันในการทำงานรับใช้ประชาชนโดยก็โดยการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยอันนี้ก็คงจะไม่ได้มีปัญหาหรือสะสมเป็นระเบิดเวลา
อืมๆๆ ครับ อืม ครับครับขออนุญาตถามเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ใกล้จะหมดแล้วนะคุณช่ออีกอีกอีกนิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาตามตามตามสบาย
โอเค อีกนิดนึงเมื่อเมื่อสักครู่นี้เข้าใจว่าไอ้ถอยคนละก้าวเนี่ยน่าจะหมายถึงเรื่องของอีโก้มีแฟนคลับพรรคบางท่านนะครับบอกว่าเอ๊ะ ที่ถอยกันคนละก้าวเพราะว่าอาจารย์ปิยบุตรกับคุณพิธาเนี่ยเห็นไม่ตรงกันเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าอันนี้คุณช่อพอจะรู้รายละเอียดไหมฮะ
จริงๆเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพรรคก้าวไกลมีจุดยืนที่ชัดเจนในการที่จะแก้ไขแล้วก็นำเสนอไปแล้วด้วยไม่ใช่สัญญาปากเปล่ายื่นเข้าสภาไปแล้วเพียงแต่ประธานชวนไม่ยอมบรรจุจนนี่ก็คือจนจะหมดวาระสภามันก็ไม่ทันแน่นอนอยู่แล้วนะคะส่วน
ครับ อืม ครับ
เรื่องของปิยบุตรที่มีข้อเสนอต่างๆเนี่ยจริงๆมันก็เป็นข้อเสนอที่พูดคุยกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ใช่แน่นอนช่อคิดว่าเรื่องนี้คุยกันเข้าใจดีแล้วจริงๆหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่มียุทธวิธีที่แตกต่างกันว่าทำยังไงให้มันเกิดการแก้ไขให้ได้จริงนะคะในเชิงรายละเอียดเชิงเทคนิคกฎหมายเนี่ยพูดไปมันก็อาจจะยาวเอาเป็นว่า
ครับ
มันมีความมันมีมันมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันอยู่ว่าทำยังไงให้เกิดการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองได้จริงจะปรับตรงไหนจะลดตรงไหนจะเพิ่มตรงไหนเพื่อให้เกิดการยอมรับกันได้ ในสภา
อืม
และมันมันสามารถนำไปสู่การแก้จริงได้นะคะ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าอันนี้ไม่ได้ทำเพื่อหาเสียงอยู่แล้วเราเนี่ยคิดอยู่เสมอว่าให้มันเสนอไปแล้วแก้ได้จริงแล้วมันประนีประนอมกับพรรคอื่นพอที่เขาจะยอมรับได้ใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยรายละเอียดมันต่างกันว่าเราจะปรับตรงไหนเราจะแก้ตรงไหนเพื่อให้พรรคอื่นเขายอมรับได้แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่
ครับ อือๆ
คอขาดบาดตายนะคะเป็นเรื่องต่างกันในเชิงรายละเอียดไม่ได้มีความ
ครับ
ขัดแย้งกันในเรื่องของ การแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองแน่นอนและ การ ยึดเรื่องนี้เป็นนโยบายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกประกาศไปแล้วในพรรคก้าวไกลเป็นนโยบายแรกด้วยซ้ำที่ก้าวไกลประกาศก็คืออยู่ในชุดนโยบายการเมืองของพรรคก้าวไกลนะคะก็คงจะได้เห็นเป็นนโยบายในสมัยหน้าถ้าเกิดก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล
ครับ ครับผม อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่ามันมี เอ่อ คนที่เขาคอยจับจ้องอยู่ว่าก้าวไกลกับก้าวหน้าเนี่ย หรือว่าก้าวไกลกับ เอ่อ คุณธนาธร อาจารย์ปิยบุตร หรือคุณช่อเนี่ย จะแยกออกจากกันได้ยังไง ในเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยภาพก็คือเหมือนมาด้วยกันตลอดใช่ไหมฮะ แล้วจะมีประเด็นเรื่องของการครอบงำพรรคหรือเปล่า ตรงนี้อยากให้คุณช่อช่วยอธิบายหน่อยว่า เอ้ย มัน มันไม่มีนะประเด็นนี้ หรือว่ายังไงฮะ หลังจากนี้
โอ้อันนี้ง่ายมากเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าเราไปครอบงำพรรคจริงๆก็คงไม่เกิดกรณีที่อาจารย์ปิยบุตรเข้าใจผิดจนเกิดเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเนื่องจากงานก็เยอะกันทั้งสองฝ่ายเราก็ทำงานของเราก้าวไกลก็ทำงานของก้าวไกลงานนอกสภาในสภามันก็ประสานกันแต่ตัวงานของเรามันไม่ได้ประสานใช่ไหมคะก้อนนึงอยู่ในสภาก้อนนึงอยู่นอกสภาต่างคนต่างทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการขอบเขตงานเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วจนชัดเจนจนนำไปสู่ปัญหาที่ว่าว่ามันห่างจนแทบจะไม่ได้คุยกันพอไม่ได้คุยมันก็เกิดความเข้าใจ
ครับ อืม ครับ อืม
ผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันไปได้ทำให้เกิดปัญหาที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันชัดแล้วว่า
ครับ
แน่นอนเรายังสนับสนุนพรรคก้าวไกลและยังเห็นว่าพรรคก้าวไกลเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมาถึงแต่ไม่ได้หมายความว่าเรานั่งอยู่ในห้องแล้วก็บริหารพรรคก้าวไกลนี่ไม่ไม่ใช่แน่ๆนะคะแต่ว่าในการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยถามจริงๆก็หลายคนถามว่าเนี่ยใกล้เลือกตั้งแล้ว
อืม
ทางแกนนำคณะก้าวหน้าเนี่ยซึ่งจริงๆก็เรียกง่ายๆว่าเดินหาเสียงกันมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่จะมาเดินหาเสียงกับก้าวไกลด้วยไหมอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าตั้งใจไว้อยู่แล้วนะคะเวลาเราพูดว่าเราพร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกลทุกวิถีทางในการเลือกตั้ง
ครับ อือ ๆ อืม ครับ
นั่นนั่นย่อมรวมถึงการไปช่วยหาเสียงด้วยก็เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วพวกคุณโดนตัดสิทธิ์จะไปช่วยเขาหาเสียงได้ยังไงก็ต้องยืนยันอีกครั้งว่าสิทธิ์ที่พวกเราโดนตัดเนี่ยคือสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเป็นนายกไม่ได้
เออ ๆ ๆ ครับ
แต่สามารถไปช่วยหาเสียงได้อันนั้นเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นในการไปช่วยหาเสียงมันสามารถทำได้แน่นอนอยู่แล้วในอดีตก็มีนักการเมืองหลายท่านที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ก็ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็สามารถทำได้ตอนเลือกตั้งท้องถิ่นพวกเราก็เดินสายหาเสียงทั่วประเทศในฐานะผู้ช่วยหาเสียงให้กับ
อืม ครับ อืม ครับ
ผู้สมัครของท้องถิ่นนั้นๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าการจะให้เราไปช่วยตรงไหนเมื่อไหร่อย่างไรอันนี้ไม่ใช่การตัดสินใจของเราละอันนี้เป็นการตัดสินใจของพรรคก้าวไกลไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถตัดสินได้ว่าจะให้เราไปช่วยอะไรเพียงแต่เราประวารณาตัวแล้วว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะไปช่วยเสมอจะให้ไปรับใช้ตรงไหนก็บอกมาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ